โอเค สนามออกมาถือว่าสวยเลยนะครับ รีเมคใหม่เรียบร้อย โอเค let's go เราจะเริ่มต้นด้วยการไล่ล่าแบบดุเดือดเลยนะครับ เจอคนเลยไกลๆนู่นเลยเห็นปะ ทางซ้ายก็มีนี่หว่า เอาทางซ้ายก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วย โดนผมหนึ่งทีฟรีๆอยู่แล้ว ไปเลยครับ ลูกรักของพ่อ เฮีย ไม่ทัน มันพุ่งหน้าต่างได้ใช่ไหม เรียบร้อยมันเร็วอยู่มันเร็วอยู่ เฮียไม่ใช่อะไรที่ผมเงียบๆก็คือผมผมเก่งอยู่ <laughs> ผมเม้มปากอยู่ผมเอาจริงอยู่ มันต้องเน้นอ่ะผมแล้วเน้นมีคนพับไม้ป่าวะ มีการแจ้งแค่คนเดียวก็หมายความว่า ไอ้นี่ไม่ขานเข้าไม้ได้ว่ะแปลกๆโอเคครับผมตอนนี้ เอาไปก่อนหนึ่ง ฮัลโหล ฟาดไปก่อนหนึ่งที ไม่ดึงครับผมไปถีบเครื่องก่อนนะ ถีบเครื่องก่อนนะครับ มีมีคนมีคน เรียบร้อย hitbox มันกว้างอยู่นะทุกคนเอาตรงกว้างอยู่นะครับ วิ่งมาตรงนี้ ลั่นเข้าไปนั้นละ กำลังปวดหัวเลย เสียงหัวใจไม่ได้ยิน เรียบร้อยครับ แล้วตอนนี้ผมจะลองแขวนแบบแขวนสามเลยนะครับให้มันตายไปครับไม่โดยที่ไม่โมลีนะแต่ผมใส่โมลีเขียวมากันเหนียว กลัวแบบกลัวเก็บไปได้เออยังไม่ชำนาญ โอเค น่าจะเล่นซ้ำได้อยู่ผมว่าเขา perk เต็มนะครับน่าจะมีแทงลงแทงหลังด้วย อันดับแรกหาคนให้เจอก่อนดีกว่าแล้วค่อยใช้เด็กออกมา เด็กนี่ตัวตัวเล่นเลย เจอละเจอละเจอละ ฮันแน่ ไอ้นี่มันเอาไอ้นี่มันเอาแป๊บนึง โอเค ผมตีไกลนะบอกไว้ก่อนตอนเนี้ย ผมรอจังหวะง้างอยู่ ชะงนหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยนะรอบนี้บอกไว้ก่อน ง้าง โอ้ my god อย่างไกลครับเด็กๆอย่างไกลอย่างไกล เฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้ววะ ปึ๊บ กระโดดปึ๊บ เสร็จดิเหลี่ยมเนี้ยโอ้บัตรลัดขึ้นแล้วด้วย เรียบร้อยคนนี้จุกได้อยู่คนนี้ได้อยู่คนนี้จุกนานอยู่ แต่ก็เสร็จเสร็จพี่ basement หรือเปล่าวะ เฮ้ย basement ด้วยสวยครับสวยกับพี่ทำดีครับผม แขวนมันเสาแรกนั่นแหละ โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งคุมโซนฝั่งนี้ดีกว่าวะผมว่าได้นะ ไม่เร็วนะครับคุมโซนฝั่งนี้สวยเลยสามเครื่องพอดีด้วย เอาละผมคิดไว้ละ ทุกอย่างมันอยู่ในหัวของผมละ ให้เขาปั่นไปครับฝั่งนู้น ขอแขวนอีกสักหน่อยสิไอ้หนุ่ม เครื่องนี้เป็นไงเงียบเปล่า เงียบ เอาเด็กไปดีกว่าวะ หนูน้อย เรียบร้อยละจกเข้าไปที่หน้า อ้าว ใครกันเอ่ย ใครกันเอ่ย ฟาดเข้าไป มาอยู่ฝั่งนี้กันสามคนครับฝั่งนู้นคนหนึ่งนะ แตกกันเนี่ยคนนี้ แตกกันเนี่ย เรียบร้อย เบดเมนต์ไม่ทราบว่าขึ้นมายังเอ่ย ขึ้นมากันแล้วนี่หว่า นู่นไงได้ยินเสียงอยู่ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยโมลีนะคนนี้ยังได้อยู่ เดี๋ยวซ้ำคนนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ละ เดี๋ยวลองเอานี้ยืนอุดไว้ดิ มันจะลงมาช่วยได้ปะวะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้เดี๋ยวทุกคนยืนอุดไว้เงี้ย เฮ้ยเจ๋งนั่นน่ะ เฮ้ย ช่วยได้ อืมเรียบร้อยหนึ่ง เฮ้ย อ๋อจั่วพลาดคือจบเลยครับห้อยเลย จั่วพลาดคือจบครับห้อยเลย มา เฮ้ยติดอะไรอ่ะ โอ้ my god โอเคคนนี้ตายเลยนะครับผม น่าจะต้องได้ใช้โมลิเขียวแล้วหรือเปล่านะขอดูก่อนแล้วกัน แต่เราคุมโซนไว้อ่ะเดี๋ยวรอท้ายๆแล้วกันรอเหลือเครื่องนึงแล้วกันนะถ้าไม่ไหว คนนี้ตายเลยครับผม เหลือหนึ่งเครื่องเนี่ยสามเครื่องเนี่ยผมจะเอาให้ได้ครับ ดูดีดูดี เครื่องนี้ห้ามปั่นเครื่องนู้นปั่นได้ปั่นเลย เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอเจอสองคนครับตอนนี้ โดนไปเด โดนไปเดครับไอ้หนุ่ม ไปเลยลูก เรียบร้อยจิกเข้าไปที่หัว ชะนีนี่ชะนีนี่ ไปไหนไปไหนไปไหน โอเค คนนี้จุกดีอยู่นะเอาตรง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คนนี้แหละที่จุกดีๆหน่อย โอ้ perk light ครับทุกคน ผมว่าถ้าจะโมลิคนจะโมลิคนนี้แหละ โอ้ my god อย่างไกลแต่ศักดิ์ศรีผมมันค้ำคอว่ะทุกคน บอกจะแขวนสามก็คือแขวนสามนะ เอาไปแขวนตรงนู้นครับใกล้ๆโซนที่เราจะต้องคุมนะ เฮ้ยมีคนฮิวเต็งตรงนี้ได้ยินเสียงชะแวกชะแวกเมื่อกี้ เห็นละ โอ้ข้างนู้นมีคนปั่นว่ะ ปล่อยปล่อยดึงนะครับปล่อยดึงเลย อย่าเซตอย่าเซตอย่าเซตฮัลโหล เหมือนไม่เห็นเลยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมันไม่เห็นเลยตอนนี้เครื่องมันระเบิดสามเครื่องเลยนะ มา ชิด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  มับ หนึ่งทีหนึ่งที เอาเด็กออกมาดีกว่าครับ ผมว่าเด็กมันเสียเวลาอยู่นะตรงที่ว่าแบบ เวลาเราตีเขาล้มเสร็จเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องเอาตัวใหญ่ไปอุ้มอ่ะอืมเข้าใจปะ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งสโตรก นี่ไงพอมันปลดเสร็จแล้วมันสตันครับทุกคน โอเคตรงนี้แขวนนะครับผมตายละ ปึ๊บ แล้วก็มันมีคนฮิวเตียงตรงนี้เมื่อกี้ไปไหนละ แถวๆนี้แหละผมไม่เปิดแน่ประตูบานเนี่ยเปิดปุ๊บเหมือนเปิดโอกาสให้มันเล่นอะ ฮันแน่มาจิ้มเครื่องเหรอฮันแน่ นี่ไงก็เพราะพี่รู้ไงล่ะน้อง ใจอะ ก็เพราะว่าพี่รู้ยังไงเล่า เราเล่นอย่างนี้ไงเล่า อืมกระโดดเหมือนเดิมเลยสเต็ปเดิมเลยครับทุกคน โอเค คนนี้ยังไม่เคยแขวนเลยสักกระรอบสักหน่อยละกัน โอเคฮุกนั้นครับ ทีนี้จะหายตัวหนึ่งยากแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มาช่วยนะผมจะเก็บสี่ไม่ได้ ขอให้เจอแล้วกัน ผมมีวิธีครับทุกคนผมจะเอาตัวเด็กมาเฝ้าไว้ เวลามันวิ่งมาช่วยน่ะผมจะเห็นเอ่อออร่านะครับ แถวนี้หรือเปล่า ข้อเด็ดมั้งตัวนี้รู้สึกเจอแล้วผมเจอแล้ว นี่ยังไงล่ะ นี่ยังไงล่ะ นี่ยังไงล่ะนี่ยังไงล่ะ โอเค ไอ้เหี้ยแม่งบั๊กเหรอวะเนี่ยดูมุมมองมันดิทุกคน <laughs> แม่งบั๊กว่ะ โอเคครับ โมลิครับผมทุกคน โมลิโชว์คนนี้ไปเลย เดี๋ยวเอาที่สว่างสว่างดีกว่านะมองไม่ค่อยเห็นว่ะ ตรงเนี้ยหญ้าเตียนๆเนี่ยหน้าหน้าอยู่หน้าอยู่หน้าโดนอยู่ อะไรวะเมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยเฮ้ยโอ้โหใครปิดไฟ โอเค นี่ไงกระซวกไส้กระชากคอ อ่า โอเคครับผมเก็บหมดเรียบร้อยนะ ที่ผมตัดสินใจโมลิเลยเพราะว่ามันมันคนสุดท้ายแล้วไง ดูดิ <laughs> โดนเตะก้านคอได้เลยน่ะ